สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบให้ด้วย แล้วก็หลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะเอาล่ะ ถึงคราว Always Wonder เริ่มโปรยตัวคอลเลกชันสองไปแล้วเนอะ มาถึงตา Keep Silent กันบ้างแล้วก็เริ่มนะคะ มีเซอร์ไพรส์มาบอก คอลเลกชันใหม่จะออกน่าจะคืนนี้สองทุ่มนะ เนี่ยค่ะ Keep Love Tea นะคะสำหรับ detail ต่างๆ รายละเอียดต่างๆ เข้าไปในเว็บไซต์ keep silent com ได้ เดี๋ยว A จะปักหมุดนะคะ ลิงก์เว็บไซต์ของน้องออมเอาไว้ให้ของ Keep Silent ก็คือออกคอลเลกชันใหม่ตามกันมาเลยนะ ตามกันมาติดๆ มันก็จะเป็น step นี้ตลอด Always Wonder นะคะ จะโปรยหัวออกมาก่อน แล้วก็ Keep Silent ตามมา แต่ Always Wonder ของพี่หลิงจะเปิด Pre-order ใช่ไหม Pre-order เนาะ หรือ In Stock ว่ะ อันนี้ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวต้องรอดู detail ของพี่หลิงในวันพฤหัสนี้ ส่วนของน้องออมเดี๋ยวมารอดู detail คืนนี้สองทุ่มสองทุ่มนะคะ มาดูคอลเลกชันกันหน่อยเซนะเขาก็โปรยออกมาว่าจะได้ก็เนี่ยค่ะ เป็นเสื้อยืดอย่างนี้เลยนะตอนนี้ที่เห็นนี่สีดำเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีผีเสื้ออย่างนี้เลยก็ยังเป็นเอ่อทรงน้องออมนะ แต่ไม่รู้ว่ามีปรับความยาวเสื้อหรือยังนะสำหรับคอลเลกชันนี้เพราะคอลเลกชันก่อนคือ มันทรงน้องออมคนสูงร้อยเจ็ดสิบกว่า สาวๆซื้อไปปรากฏว่าใส่กันเป็นเดรสเลยค่ะ ก็ไม่รู้ว่าคอลเลกชันนี้จะปรับปรับความยาวเสื้อหรือเปล่านะ แต่ดูเสื้อทรงเสื้อก็ยังคงน่าจะคลุมคลุมก้นนะเนาะเพราะว่าน้องออมบอกชอบสไตล์คลุมสะโพกลงมา สีเหลือง เหลืองอ่อนไข่ไก่ สีชมพูต้อนรับวันวาเลนไทน์และสีขาวอย่างนี้เลยอ่ะมาดูคำโปรยกันหน่อยก็คือเป็นคอลเลกชันต้อนรับวาเลนไทน์นะคะ Keep Silent ก็น่าจะเป็นลายมือน้องออมเช่นเคยนะ ให้เอเดาส่วนตัวนะคิดว่าใช่ คืนนี้วันที่สามตอนสองทุ่มนะคะ น้องออมคงคาดคะเนแล้วล่ะว่าน่าจะเสร็จงานนะนะ เพราะว่าวันนี้น้องออมกับน้องหลิงไปงานแพนทีนเนอะก็เรียกได้ว่า โอ้หน้างานคนไปรอคิวรอแบบถ่าย รอที่ดีๆ หาทำเลดีๆกันเพียบแล้ว ใครไปตอนนี้ไม่น่าทันในขณะที่เออัดคลิปนี้นะ เอ่อยังไม่ถึงเวลาแต่ใกล้มากแล้ว คิดว่าไม่น่าทันหาที่แล้วล่ะเขาไปกันตั้งแต่บ่ายๆแล้วอ่ะมาดูคอลเลกชันกลับมาคอลเลกชันของน้องออม Keep Silent นะ ก็เนี่ยค่ะ ก็ทำเป็นภาษาอังกฤษอย่างนี้เลยเพื่อที่ inter fan จะได้ซื้อได้ด้วย เป็นคอลเลกชันที่ชื่อว่า Keep Love Tea นะคะ ก็จะให้ซื้อได้เลยนะ ใช้คำว่า will be available for purchase แสดงว่ากำลังจะให้สั่งซื้อได้ ห้ามพลาดนะสำหรับคอลเลกชันนี้เลยนะ ซื้อตอนนี้ and wear your heart on your sleeve buy now and wear your heart on your sleeve นะ ก็ซื้อตอนนี้เราจะได้ใส่หัวใจของคุณในเสื้อของคุณอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ามาดูกันมาดูกัน หลายคนแซวน้องออมแล้วน้องออมก็ตอบกลับทันควันคืออะไรเอ เนี่ยค่ะ รวบรวมมาให้แล้ว ถามว่ามีไหมชุดที่น้องออมใส่ต่างๆนานาของ Keep Silent Collection หลายคนตั้งตารอไม่ว่าจะเป็นนี่เสื้อยืดสีขาว Keep Silent ก็คือเสื้อขาวแต่ตัวอักษรชมพูที่น้องออมใส่ไปงานวันซ้อมเนาะปีใหม่มะจำไม่ได้น่าจะปีใหม่อ่ะ วันเขาดาวเนี่ยเนี่ยเนี่ยนึกว่าจะออกมางวดนี้ไม่เมถามว่ามีไหมไม่เห็นนะ ไม่ไม่เห็นอาจจะไม่ได้แปลว่าไม่มี อาจจะเป็นเซอร์ไพรส์ก็ได้ไม่รู้แต่น้องออมได้แต่หัวเราะอย่างเงี้ยน้องออมก็โพสต์เนี่ยฮ่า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 หัวเราะนะ เพราะว่าแฟนๆแซวบอกขยันทำขยันปรับแบบปรับสีมาก และใส่อยู่คนเดียวเลยงึดขัด แปลว่าอะไรคะงึดขัด ใครแปลให้หน่อย นะ เนี่ย ก็คงประมาณว่าเงึดเลยอะไรอย่างงี้ป่ะ ประมาณว่ารอตั้งท่าตั้งนารอว่าจะได้ใส่ตัวเนี้ย ไม่มีเอ้ยแต่เสื้อขาวตัวอักษรชมพูน่ารักนะ แล้วก็มาถึงเสื้อดำอันเนี้ยค่ะ เสื้อทีเชิ้ตดำแล้วก็ เป็นตัวอักษรแค่เนี้ย ถามว่ามีไหม ยังไม่เห็น ไม่เห็น ไม่ใช่ว่าไม่มีนะอะรอดูต่อไปและล่าสุดที่น้องออมใส่นะ ใส่เมื่อวานมั้งคะ เนี่ย เสื้อเชิ้ตเออเสื้อทีเชิ้ตสีน้ำเงิน แล้วก็เป็นตัวอักษรสีขาว Keep Silent สวยไหม สวย แต่ถามว่าเห็นไหม ยังไม่เห็น ไม่เห็น ไม่ใช่ว่าไม่มี แต่ลองน้องออมมาฮ่าฮ่าหัวเราะอย่างนี้แสดงว่าไม่มี คือทำใส่เอง ธุรกิจครอบครัว ใส่เฉยๆ ฉันใส่เอง แล้วฉันก็จะปรับแบบ ประมาณว่าที่ฉันใส่เนี้ยเป็นคอลเลคชันของฉันนะ ไม่ถูกใจตรงไหนไม่รู้ว่าไม่เอาออกมาขาย แต่แฟนๆอ่ะรองึดขัด งึดขัด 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 พูดถูกไหมอ่ะ ชัดไหม งึดขัด หรือเปล่า อ่ะไม่รู้ล่ะ นะ ก็เดี๋ยวมารอดูนะคะว่ายังไงยังไงคุณ ซี อี โอ เขาจะมีการแจ้งแถลงไขยังไงไหมสำหรับคอลเลกชันนี้ เออ ก็เดี๋ยวอาจจะเป็นคอลเลกชันหน้าก็ได้ก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวมารอดูกัน ส่วนของพี่หลิงก็ต้องมารอดูเหมือนกันว่านอกจาก gift box set อันนั้นแล้วอะที่คุณจันจิเอามา พี่จันจิก็ช่วยขายเนอะมาเปิดกล่องให้อ่ะ เออ ใครยังไม่ได้ดูคะเมื่อวานเออ ไม่แน่ใจวันไหนอ่ะอ่ะมาดูกันหน่อยมาดูกันหน่อยว่า พี่จันจินะคะ เปิดกล่องยังไงกันบ้างอ่ะมาดูกันค่ะ เดี๋ยวเอคงเอาเสียง ไม่รู้นะมันมีเสียงคลอดนตรีเดี๋ยวกลัวติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวลองดูแล้วกันอ่ะมาดูพร้อมกันค่ะ
ก็ อืม ไม่รู้จะมารีวิวอะไรเหมือนกันนะคะ <laughs> อันนี้กว่าจะได้นะคะ เป็นเดือนนะจ๊ะ แต่ก็ได้ แต่สุดท้ายนางก็ส่งให้ แต่วันนี้จะมารีวิว อันนี้หลิงหลิงบอกว่า หนูยังไม่มีเก็บเลยเจ้ always wonder roll with love นี่เคยถามว่าทำไมต้อง always wonder เออ มันก็แบบ ก็หลิงก็สงสัย เอาแต่สงสัย ก็เหมาะ character มัน ไม่รู้ว่าคนแรกที่ได้เซตนี้คือใคร แต่เจ้ได้นะจ๊ะ I can wait to create more special moments with you all. Thank you for making this Valentine's Day unforgettable. Here to many more. ลิงจุ๊บด้วยมีจุ๊บด้วย โอ้ฮีเด็กอ่ะน่ารัก หน้าเหมือนนางเลยอะน่ารัก ชาดาผ้าน่ารักมาก เอียน่ารักอ่ะ อันนี้ได้ อันนี้ได้ใช้แน่นอน กำลังจะแต่งตัวโทนนี้พอดีเลย มีอันนี้ด้วย เอาไว้เย็บแปะ แปะหนุ่มถ้าสไตล์เจ๊ก็ต้องเหมือนเซ็กซี่อ่ะเอ๊ะโดนหมดและนี่คือ box set จากหลิงหลิงคองนะคะ ก็เป็น box set ที่แบบต้อนรับวันวาเลนไทน์หวังว่าแฟนๆที่รักหลิงหรือว่าเห็นของจะต้องชอบแบบจริงมากแน่ๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถุงเท้าเอ่ยแล้วก็ผ้าเอ่ยอย่างนี้นะคะใดๆไม่เจอหลิงก็เอานี้เก็บไว้ <laughs> เก็บไว้คุยกันหลิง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 บ๊ายบาย
เป็นไงคะ มีหลายเรื่องหลายราวให้ลุ้นนะ แล้วก็หลายคนที่ดูแล้ว หลังจากจบงานแพนทีนแล้วอะเตรียมตัว นี้เลยค่ะทีวีพูโซเชียล เตรียมตัวพบกับไลฟ์สดหลิงหลิงคองกับออมกรณ์นภัสวันนี้ตั้งแต่เวลาหกโมงครึ่งเป็นต้นไปรับชมพร้อมกันได้ที่เพจทีวีพูและ YouTube ที วี พู เออนะ เดี๋ยวมารอดูกันค่ะว่าเป็นยังไงวันนี้ก็เอามาคร่าวๆอย่างนี้ก่อนละกัน มาเสิร์ฟเสิร์ฟว่ามันมีอะไรอัปเดต โอ๊ย หัวจะปวดอะเริ่มปวดละ เดี๋ยวเสร็จจากไลฟ์ทีวีพูใช่ป่ะ น้องออมก็จะขายของต่อวันนี้สองทุ่มใช่ไหมโอ้ งานมันติดติดติดกันเลยเนาะ ก็มันใกล้วาเลนไทน์เข้ามาทุกที ไม่เอาวาเลนไทน์นี้จะเอาวาเลนไทน์ไหน เป็นช่วงที่เวลาที่ดีที่สุด เดี๋ยวมารอดูกันว่ามี feedback จาก inter fan ว่ายังไงนะคะอ่ะเดี๋ยวมารอลุ้นกันสำหรับคลิปนี้ใครมีคอมเมนต์ความคิดเห็นว่ายังไงก็มาร่วมแสดงคอมเมนต์ความคิดเห็นกันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ